สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมKitSaNhoO ในวันนี้ผมไม่ได้มาจัดห้องแล้วนะ เพราะว่ามันจัดบ่อยละ มันเปลี่ยนบ่อยเกินเนี่ยล่าสุดผมก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ว่าผมเปลี่ยนยังไง <laughs> มันเป็นแบบนี้ไปละ ผมต่อจอ 2 จอ เอาจอนึงไว้ข้างบนข้างล่างเรียบร้อย ใช้แบบนี้ไปเพราะว่าจอบนเอาไว้เล่นเกมดูหนังอะไรต่างๆ ส่วนจอล่างผมเอาไว้พวกเล่น Facebook หรือว่าตัดคลิปแบบนี้แหละครับ จัดบ่อยมันก็ค่อนข้างเหนื่อยเนาะ ตอนนี้ผมก็เลยไม่ได้จัดใหม่ ก็อาจจะยังไม่มีไอเดียใหม่ๆอะไรมาให้ดู แต่วันนี้ผมมีคอนเทนต์ใหม่มานำเสนอครับผมพอดีผมอยู่ในกลุ่มจัดโต๊ะคอม แล้วกลุ่มนี้เขาจัดโต๊ะกันดีมากเลย ผมได้ไอเดียหลายๆอย่างมาจากกลุ่มนี้นะ ตอนแรกผมก็จัดโต๊ะมาก่อนแล้วแหละ แต่ทีนี้พอได้มาอยู่ในกลุ่มนี้ก็ได้ไอเดียหลายๆอย่างนะครับมาเพิ่มขึ้นนะ ผมทำให้ผมรู้เลยว่าโอ้โหคนไทยนี่แบบไอเดียจัดโต๊ะนี่ไม่ต่างจากต่างชาติเลยอะต่างชาติเขาแต่งดีนะ คนไทยก็ใช่ย่อยเหมือนกัน ผมเลยมีไอเดียว่าผมจะรีวิวคนไทยจัดโต๊ะ ผมก็เลยไปขออนุญาตเนี่ยจากเจ้าของรูปแต่ละรูปของแต่ละคนมานำเสนอให้ทุกคนได้ดู มาดูกันว่าคนไทยเขาแต่งโต๊ะกันยังไงจัดโต๊ะกันยังไงนะครับจะสู้ต่างชาติได้หรือเปล่า วันนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกัน เอาละครับก็มาเริ่มที่คนแรกนะครับผมคนแรกมาจากคุณ Sunny Pakorn สำหรับ คุณคนนี้นะครับเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเขาใช้ทำงานเป็นทำงานกับเล่นเกม แล้วก็มี entertain ทั่วไป entertain ทั่วไปก็น่าจะเป็นพวกดูหนังฟังเพลงอะไรนี่แหละครับนะแล้วก็พื้นที่ของเขานี่ดูแล้วค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับเพราะว่าซ้ายขวานี่เหมือนจะค่อนข้างที่จะแคบเขาก็เลยใช้เป็นโต๊ะจากอีเกียนะครับขนาดนี่เท่าที่ผมดูน่าจะเป็นขนาดกว้าง 120 ยาว 60 สูงน่าจะประมาณ 70 เซนนะครับเป็นขนาดพื้นฐานของโต๊ะเนาะส่วนตัวเก้าอี้นี่เป็นของ MATCHSPEL นะครับเก้าอี้ gaming ตัวใหม่ของ IKEA ที่ได้ร่วมกันทำกับ ROG นะครับต่อจอ 1 จอมาจากแล็ปท็อปตัวแล็ปท็อปเองนี่ก็วางสูงจากพื้นนะเพื่อให้ความร้อนนี่มันระบายได้ดี แล้วก็มีฐานรองอยู่ด้านล่าง ตัวแล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กเนี่ยจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับส่วน background นี่ไอ้แผ่นนี้เขาเรียกอะไรผมไม่แน่ใจนะครับแผ่นนี้เขาเรียกว่าที่แขวนอเนกประสงค์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าชื่อของมันคือ SKÅDIS นะครับเป็นของอีเกียเอาไว้แขวนพวกกุญแจหรือว่าสายไฟอะไรพวกนี้นะครับเวลาแบบเก็บง่ายแล้วก็หยิบง่ายด้วย สายไฟส่วนใหญ่ พี่เขาเก็บใส่ไว้ในกล่องนะครับกล่องเก็บสายไฟกล่องปลั๊กจากอีเกียเหมือนกันเลย ผมก็ใช้เหมือนกันนะตัวนี้วางเก็บไว้แล้วสายไม่ดูระโยระยางนะครับตรงเมาส์มี bungee เมาส์อยู่นะครับเป็น bungee เมาส์เพื่อสำหรับสายเกมเมอร์ที่เวลาเล่นเกมเวลาลากเมาส์อะไรแบบนี้สายเมาส์มันจะได้ไม่ไปติดกับโต๊ะนะครับมันจะได้แบบลากได้สะดวกกว่า แต่ดูแล้วมันค่อนข้างที่จะใหญ่ไปหน่อยนะครับถ้าลองมองหาตัวที่มันเล็กกว่านี้ ผมว่าพื้นที่น่าจะประหยัดแล้วก็แบบดูสบายตามากกว่านี้นิดนึง แต่ว่าร รวมๆแล้วก็ถือว่าดูดีเลยครับ มาในส่วนของคอมพิวเตอร์กันบ้างนะครับ คอมพิวเตอร์ของคุณคนนี้เขาใช้เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ โน้ตบุ๊กของ Lenovo Legion 5 นะครับ มอนิเตอร์ก็เป็นของ Lenovo เช่นกัน Lenovo Legion Y25-25 เป็นจอ 24.5 นิ้วนะครับ IPS Full HD 240 Hz คีย์บอร์ดก็เป็นของ Legion เหมือนกัน K500 Legion K500 นะครับ ก็เมาส์เป็นของ ASUS ROG มี mouse pad ของ Razer แผ่นรองเมาส์นั่นแหละครับผม แล้วก็มีจอย Xbox มีหูฟัง SteelSeries อันเล็กๆที่เป็นเส้นอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับของคนแรกของเราเนาะผมคิดว่าดูโดยรวมแล้วเนี่ยมันดูเรียบง่ายดี แต่นะผมมีนิดนึงก็คือถ้าเอาของพวกข้างๆเนี่ยทางขวาที่พวกกล่องพวกอะไรอย่างเงี้ยเอาออกหน่อย แล้วก็เอาโน้ตบุ๊กที่อยู่ทางซ้ายมาวางทางขวาแทนนะครับ มันก็จะดูโล่งขึ้นเนาะทางซ้าย แล้วก็พวกอันเนี้ยกล่องไฟเนี่ยกล่องปลั๊กไฟอาจจะเอาไปวางข้างล่างแทนตรงใต้โต๊ะอะไรแบบเนี้ยนะแล้วก็เดินสายดีๆหน่อยน่าจะดูสวยขึ้น แต่รวมๆแล้วก็ดีแหละครับ สวยแล้วการเก็บสายแล้วก็การจัดเก็บอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะดีแล้วนะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณซันนี่ประกรณ์ด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้ใช้รูป มาต่อกันที่คนที่ 2 เลยนะครับ เป็นของคุณ Prapot Day ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เขาหลักๆเขาใช้งานเพื่อผ่อนคลาย เล่นเกมบ้างทำงานบ้างไม่ได้เน้นอะไรเลยครับเขาว่างั้นนะ <laughs> คอนเซปต์นะครับของเขานี่ดูค่อนข้างที่จะเป็นแนวมินิมอลนะเน้นอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆที่ไม่ดูรกหูรกตามากเกินไป จัดวางได้แบบเป็นสัดส่วนมากเลยนะ เท่าที่ดูเมาส์ไร้สายมี เป็นหลอดไฟไร้บาร์มีตัวควบคุมใช้ขาจับจอ หรือเรียกว่ามอนิเตอร์เมาส์นะครับมีเป็นต้นไม้เล็กๆประดับเพื่อให้ดูแบบสบายตา หน้าโต๊ะนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้โต๊ะอะไรนะ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆ แล้วก็background เป็นโทนทึบ แล้วก็มีแสงไฟแบบสีส้มอ่อนๆทำให้ดูแบบสบายตาแบบนุ่มๆนะ เข้ากับสไตล์มินิมอลมากเลย เคสคอมจะวางด้านล่างนะครับ ตัวนี้ของเขานะเพื่อให้ข้างบนดูแบบเป็นสไตล์มินิมอลอะมินิมอลส่วนใหญ่ก็จะวางอย่างนี้แหละครับ ก็จะได้ดูแบบโล่งๆ สบายๆ ไม่มีอะไรที่แบบรกมากเกินไปนะ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ส่วนของอุปกรณ์ก็คือหน้าจอนี่ใช้เป็น Samsung นะครับ Samsung 27 นิ้ว Full HD 75 Hz ใส่กับขาจับจอแล้วมันดูโล่งขึ้นดี เมาส์เป็น Razer Basilisk Hyper Speed เป็นเมาส์ wireless ครับผม มาพร้อมกับคีย์บอร์ด Razer Cynosa Lite สเปคคอมเป็น Ryzen 5 3600 Mainboard B550 Gaming Plus RAM ใช้เป็นของ G-Skill Trident Z นะครับ16 GB 3002 ตัวเคสเป็นตัวเคสของ NZXT H510 Power Supply เป็นของ Corsair 650W นะครับ ตัวการ์ดจอเป็นของ RX 660 XT แล้วก็มี Hard Disk W Blue 1 T นะครับสำหรับการจัดของพี่คนนี้นะครับ ผมดูแล้วผมชอบนะ ผมชอบด้วยความที่มันดูแบบ clean นะ clean จริงๆอ่ะคือแบบโล่งเลย ใช่ว่ามันไม่ดีนะสำหรับการโล่งอะไรแบบนี้ แต่ว่าครับมันดูแบบสบายตามาก แล้วก็มันดูให้เราแบบไม่ค่อยแบบขัดหูขัดตาเวลามองซ้ายมองขวาอะไรอย่างเงี้ยเนาะทำความสะอาดก็ค่อนข้างง่ายด้วย รวมๆแล้วผมชอบครับผม นี่แหละคือสาย clean รูปนี้ก็ขอขอบคุณคุณ Prapot Day ที่อนุญาตให้ใช้รูปนะครับ ครับผมต่อมากันเลยนะครับ เป็นรูปของคุณชัยชาญนะครับสำหรับการใช้งานคือทำงานแต่งภาพเป็นนักแต่งภาพด้วยนะครับ เล่นเกมบ้าง สไตล์นี้เป็น สไตล์เนี่ยก็น่าจะเป็นของคนทำงานแหละนะ ดูทรงแล้วแบบเป็นสายค่อนข้างที่จะชอบธรรมชาติด้วยนะ มีต้นไม้ประดับในมุมเล็กน้อย แล้วก็เคสคอมจะวางอยู่บนโต๊ะนะครับ โต๊ะนี่เป็นโต๊ะของอีเกียเหมือนกันเนาะ ขนาดนี่ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ดูจากความยาวแล้ว น่าจะเป็นโต๊ะความยาวประมาณ200 คูณ 60 ความสูงอยู่ที่ 70 เซนติเมตร ขาโต๊ะใช้เป็น 3 ตัวนะ มีตัวหนึ่งเอาไว้ตรงกลางเพื่อรับน้ำหนักไม่ให้ตัวหน้าโต๊ะมันงอเนาะ ขอบโต๊ะมันงอ เพราะว่าเวลาโดนความชื้นมากๆมันจะงอเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใส่กันเอาไว้ แล้วก็ขาอีกข้างนึงก็ใช้เป็นตู้อเล็กของอีเกียนะครับหน้าจอ 1 ตัวใส่มอนิเตอร์เมาส์จับเอาไว้ มี light bar สายไฟดูแล้วน่าจะเก็บไว้หลังตู้ลิ้นชักนะครับผมโอ้เก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้ดูทรงแล้วน่าจะเป็นเก้าอี้สุขภาพด้วยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันคือเก้าอี้รุ่นอะไรนะ อันนี้ผมต้องขออภัยด้วย แล้วก็มีโคมไฟเพื่อช่วยในเรื่องของแสงในตอนมุมมืด มี MacBook วางอีกเครื่องนึงนะครับ ดูแบบสบายๆนะ เวลาแบบทำงานตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้ แสงไฟไม่เยอะจนเกินไปนะครับ ก็เน้นแบบโทนนุ่มๆ เพื่อเวลาแบบทำงานเรื่องสายตามจะได้แบบไม่มีปัญหาเนาะ มาในส่วนของอุปกรณ์กันบ้างนะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เริ่มกันที่จอก่อนเลย จอคอมพิวเตอร์ใช้เป็น Dell U3219Q เป็นจอ 32 นิ้วนะครับ พร้อมกับขาจับจอ ส่วนคีย์บอร์ดเป็นของ Kroger Puli เหรอ KTL เป็นคีย์บอร์ดที่ไม่มีnumpad นะครับ แล้วก็เมาส์เป็นของ Logitech G502 สเปคคอมก็เป็น Ryzen 7 3700X เมนบอร์ดเป็น B450 SteelSeries Legend RAM เป็น NOX Bus 2666 32 จิกนะครับ การ์ดจอเป็นของ RX 6600 Power Supply Corsair RM 850 นะครับ มี SSD เป็น M.2 500 จิกแล้วก็ตัวเคสเป็นของ Kronker Prancer G ประกอบกับMacBook อีกหนึ่งเครื่องสำหรับ ใครที่มองหาแนวทางการจัดโต๊ะที่เน้นทำงานแบบสบายตาเนาะผมก็แนะนำแบบของพี่คนนี้เลย ดูแล้วค่อนข้างที่จะเรียบง่ายเลยนะ แล้วก็อาจจะดูแบบมีจุดรกบ้าง แต่ว่าก็สำหรับคนใช้งานอะใช้งานจริง ๆ ก็แบบนี้แหละครับ ถือว่าไม่รกแล้ว แล้วก็แสงไฟอะไรพวกนี้ทำให้เราสบายตามากกว่าพวกไฟ RGB ด้วยเวลาทำงานมืดๆ ขอบคุณรูปของคุณชัยชาญด้วยนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม มากันในคนที่ 4 ของเรากันเลยครับผม มาจากคุณ ณัฐรณชัย พี่คนนี้เขาบอกว่าเขาใช้งานทำงานด้าน CG พวก Visual Effect นะครับ จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียว สายเน้นทำงานเนี่ยต้องมาละแบบ clean clean โหแบบนะ ไม่เน้นไฟ RGB ไม่เน้น gaming นะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบเน้นใช้งานล้วนๆ โต๊ะแบบปรับระดับความสูงได้นะครับ ตัวนี้มี 2 จอ จอหนึ่งตั้ง อีกจอหนึ่งก็วางบนขาจับจอนะครับ mini PC ด้วย ผมชอบเลยผมชอบมากเลย ดูแบบดู clean จัดเลย มากับเมาส์คีย์บอร์ดไร้สาย โทนแสงในห้องนี้ดูมาแบบ warm light นะครับ ดูแล้วแบบ clean clean เก้าอี้สุขภาพนั่งนานก็สบาย คือแบบ ของพี่คนนี้นี่ผมพูดเลยมาถึงจุดแบบสุดจัดนะครับเนี่ยดูของพี่คนนี้แล้วผมรู้สึกว่าได้ไอเดียแบบหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ของการวางโต๊ะมีเป็นนาฬิกาดิจิตอลนะครับลำโพงของตัวที่เสียงนี่ค่อนข้างดีเลย มุม background นี่ติดหน้าต่างเล็ก ๆ มีม่านแบบปรับปิดเปิดได้แบบง่าย ๆ นะ ทางซ้ายก็ที่แขวนอเนกประสงค์อีกแล้วของ SKÅDIS ของอีเกียนะครับ มุมนี้จัดได้ดีเลย การเก็บสายการเดินสายนี่แบบสวยงามมากนะครับ มาในส่วนของคอมพิวเตอร์กันบ้างนะครับ คอมพิวเตอร์เริ่มที่จอมอนิเตอร์ก่อนเลย จอมอนิเตอร์ จอแรกเป็น Dell U3219Q ใส่มากับขาจับจอนะครับ เป็นจอ 32 นิ้ว อีกจอหนึ่งเป็นDell เหมือนกัน U2721DE เป็นจอ 27 นิ้วตัวนี้นะครับ ใส่เป็นแนวตั้ง ดูแล้วสบายตาขึ้นสวยชอบ <laughs> ตัวเคสนะครับ ตัวเคสเป็นCooler Master NR 200T CPU เป็น Ryzen 9 3950X Mainboard เป็น ASRock B550M เป็นเมนบอร์ด ITX นะครับ เป็นเมนบอร์ดเล็กการ์ดจอเป็นของ Zotac RTX 3080 OC RAM เป็น G-Skill Trident Z RGB 64 GB SSD 1 T แล้วก็มีของ SSD อีกตัวหนึ่งตัวนี้น่าจะเป็น SSD ธรรมดา ตัวแรกน่าจะเป็น M. นะครับ ตัวที่ 2 น่าจะเป็น SSD ธรรมดา อีก1 เท รวมแล้วเป็น2 เท ชุดน้ำเป็นชุดน้ำของ NZXT Kraken X63 Power Supply Corsair SF 750 เป็น 750 วัตต์นะครับ มาในตัวของอุปกรณ์เมาส์คีย์บอร์ดกันนะครับ คีย์บอร์ดเป็นของ Keychron K4 เมาส์เป็น Logitech MX Speaker นะครับ 2 ตัวสีขาวเป็นAudio Engine A2 Part Wireless
เก้าอี้ Herman
Miler M Body โอ้เก้าอี้สุขภาพด้วยนะครับ ตัวนี้นั่งสบายมากสำหรับของพี่คนนี้นะครับ ผมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลยคือแบบงานของพี่เขาดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการจัดแสงจัดมุมอุปกรณ์ทุกอย่างดีจัดๆเลยนะครับ สมบูรณ์แบบมากคือแบบ bravo เลย ผมชอบ ใครหาแบบจัดโต๊ะแบบสาย clean นะ เน้นทำงาน หรือว่าอาจจะเป็นเกมเมอร์ก็ได้นะครับ แต่ดูแบบ clean clean แล้วนี่ผมแนะนำของพี่เขาเลย ของเขาดีจริงๆ ผมให้เต็ม 10 เลยสำหรับพี่คนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ คุณนัทรณชัยที่อนุญาตให้ใช้รูปนะครับผม มาต่อกันที่คนสุดท้ายเลยครับผม คนสุดท้ายคือคุณแมตตี้การกล้าวนะครับ ใช้งานส่วนใหญ่พี่เขาบอกว่าใช้งานเป็นงานกราฟิกว่างก็เล่นเกมบ้าง ครับ อันนี้ก็พูดได้อีกอย่างเลยว่าของคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสุดเหมือนกันนะ เพราะว่างานดีจัดเหมือนกัน เป็นเหมือนแบบชาวต่างชาติที่เขาชอบแต่งกันอะคือแบบนี้เลย แต่อาจจะมาในมุมของจอที่มีแค่จอเดียว แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ คุมโทนได้ดีเลย เมาส์ คีย์บอร์ด แผ่นรองเมาส์ โทนเข้ากับผนังมากเลยตอนนี้ ด้านหลังหลอดไฟใช้เป็น RGB Panel Light นะครับ ราคาค่อนข้างสูงเลยนะเนี่ย เหมือนที่ชาวต่างชาติเขาชอบทำกัน ไม่ว่าจะเป็นทางตัวเคสในไฟที่ปรับความสวยได้ดีมาก ตัวโต๊ะที่ใช้โทนสีขาว คือเข้ากับสีฟ้ามากเลยนะ สีขาวกับสีฟ้าเนี่ยเข้ากันมากเลย โต๊ะนี่น่าจะเป็นขนาด200คูณ60 เหมือนกันนะครับ ความสูงน่าจะอยู่ที่ 70 มีขา 1 ตัวไว้ค้ำตรงกลางเพื่อไม่ให้ตัวโต๊ะงอเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปูพรม การปูพรมนี่ช่วยหลายอย่างนะ แบบเวลาที่เท้าเราสัมผัสรู้สึกสบายเท้า แล้วก็ไม่ให้มีไฟฟ้าสถิตด้วยนะ เวลานั้นจะได้ไม่โดนไฟดูด <laughs> หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจน่าจะใช่แหละ แล้วก็มาในส่วนของสเปคคอมพิวเตอร์กันบ้างนะครับ สเปคคอมพิวเตอร์ CPU เป็น Ryzen 9 5900X Mainboard เป็น ROG X570 ตัว RAM นะครับ RAM เป็น G-Skill Trident Z 32 GB bus 6,000 เอ้ย bus 3,600 นะครับ การ์ดจอเป็น MSI 3080 ตัว power supply นะครับเป็น ROG 850W นะครับ 850 วัตต์ ตัวเคสเป็นอะไรเนี่ยเขาอ่านว่าอะไรเหรออันนี้ผมไม่แน่ใจ ขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเคสมันอ่านว่าอะไร แล้วก็ขอข้ามไปที่ชุดน้ำนะครับ เป็นตัวชุดน้ำเปิดนะครับ เป็นของดาบอกเหรอโอ้สวยนะ โทนไฟโทนแสงทุกอย่างดีหมดเลย มาในส่วนของมอนิเตอร์กันบ้าง มอนิเตอร์เป็น Dell Alienware AW 2720 HF 27 นิ้ว 240 Hz คีย์บอร์ดเป็นคีย์บอร์ด custom ของ 7V หรือ 7V นะครับ เมาส์เป็น Logitech G Pro Superlight สีขาว Headset ใช้เป็น Beyerdynamic นะครับ MMX 300 บวกกับ Sound Card Sound Interface นะครับ เป็น Creative Sound Blaster G6 สำหรับของคุณคนนี้เนี่ย ผมถูกใจมากเลย เพราะว่าตัวผมเองอ่ะผมอยากจะทำแบบนี้มาก แต่งบมันค่อนข้างที่จะสูงมากเลย วันนี้ขอปรบมือให้อีกทีครับ ปรบมือให้นะครับเป็นแบบมันคือห้องในฝันของชาวเกมเมอร์หลายๆคนที่แบบอยากได้มากเลยนะครับด้วยความที่มันดูแบบสบายตาไม่รกแล้วก็ประกอบไปด้วยไฟวอลเปเปอร์ผนังที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยแหละสวยเลยแหละไม่ค่อนข้างหรอก แต่ผมขออีกนิดนึงนะขอนิดนึงก็คือหูฟังเนี่ยตัวหูฟังถ้าหาเป็นที่ห้อยหูฟังนะครับหรือว่าเป็นที่ตั้งหูฟังเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ดูสวยมากขึ้นอีกนิดนึงสบายตามากขึ้นนะเพราะว่าเราจะได้มีที่เก็บแต่รวมๆแล้วสวยครับผมอันนี้ถูกใจผมมากเลยผมกดไลค์ให้เลยครับก็ขอขอบคุณคุณแมตตี้การก้าวมากนะครับที่ให้ใช้ลูกถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับที่ผมนำเสนอไปนี่ยังไม่หมดนะในกลุ่มมีอีกเยอะมากมายลองเข้าไปดูได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ด้านล่างได้นะครับส่วนรายละเอียดของแต่ละคนผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับสำหรับอุปกรณ์แล้วก็ของที่เขาใช้ต่างๆบางอย่างหรือของหลายๆอย่างผมอาจจะตอบไม่ได้นะครับว่าเขาหามาจากไหนหรือได้มาจากไหนผมอาจจะหาข้อมูลให้ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรอาจจะ นิดๆหน่อยๆนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันไม่ใช่ของผมนะผมไปขออนุญาตเข้ามาอีกทีนึงส่วนไหนที่ผมตอบได้นะครับผมก็จะมาตอบให้นะครับสำหรับใครที่ผมไม่ได้ตอบให้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคอมเมนต์มันหายแล้วผมหาไม่เจอก็ต้องขออภัยด้วยผมทำวิธีทุกวิธีแล้วเพื่อที่จะตอบข้อความแต่ว่ามันหาไม่เจอบางข้อความมันมองไม่เห็นนะครับต้องขออภัยด้วยทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเป็นความคิดเห็นของผมล้วนๆหากมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบไอเดียของคนไหนชอบแบบไหนหรือใครมีไอเดียอยากนำเสนอก็คอมเมนต์ไว้ให้ผมใต้คลิปได้นะครับหรือใครอยากจะเอาโต๊ะหรือผลงานของตัวเองมาโชว์ก็ส่งข้อความมาหาผมได้ที่แฟนเพจได้นะครับผมถ้าผมว่างผมจะรีบไปตอบนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็เป็นของใครก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดไอเดียใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปละ เจอกัน